นี่นะสถาบันพระศาสนาเฮา คันว่าสูงมันก็สูงนะคันว่ามันส่งมันก็ส่งส่งจนทั้งกายทั้งวาจาเพิ่นเรียบร้อยดีเฮาสิเห็น ให้ดีมันพาป่าเพิ่นบ่ปาพุทโธธัมโมเพิ่นพิจารณากายไปนำ เฮาสิได้บุญหลายเด้อ หลวงเพิ่น ประพฤติปฏิบัติอยู่จังซั่นเพิ่นบ่ขาดจากภาวนาไป เราจะเห็นความเรียบร้อยแม่ตาเพิ่นก็ มีเพิ่นก็เลือกแต่เห็นแต่ทางเพิ่นหรือคนในข้างทางเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง ชาวบ้านเขา เฮ็ดแบบใดเขาพูดกันแบบใดภาพต่างๆนานามาเพิ่นก็บ่ใช้สายตาทอดไปจังซั่น ความเรียบร้อยของเพิ่นเพิ่นถือบอกเพิ่นถือฝึก จากพระพุทธเจ้ามาแม่นพระพุทธเจ้า เพิ่นเกิดเพิ่นนิพพานบ่ทันมาก่อน สองพัน ปีมากะเพิ่นก็ถ่ายทอด มาเรื่อยเลย การเจริญอินทรีย์การ ระงับอินทรีย์การสงบอินทรีย์หูตาลิ้นกาย เพิ่นจะสงบ ส่วนใจเพิ่นเพิ่นก็รักษาบัดนี้นะเพิ่นปล่อยเพิ่นวางไปในตัว คนเห็นก็จะรู้สึกว่ามันสะอาด โอ้ยกาย ก็คือกายทั่วไปสิคนทั่วไปรู้สึกสะอาดบอกกวอกแกแวกภาษาบ้านเฮา ยามเดินเพิ่นก็ จนเพิ่นบ่หันได้ทางหลังคันนิมนต์นิมนต์เพิ่นได้ยินในหูเพิ่นจัง หยุดว่าซั่นเพิ่นก็แงกไปหมดทั้งโตเพิ่นว่าแม่นแงกทางหลังไปก็ ผิดวินัยเพิ่นว่า คือลิงเพิ่นว่า เป็นซั่นเด้ เพิ่นบอกเพิ่นสันทัด ในกรณีดังกล่าวสิ เพิ่นมีวินัยของเพิ่นเพิ่นมีธรรมของเพิ่น นี่นะบ่สะอาด นะบ่สะอาดเป็นมลทินเป็น ความบ่สวยได้ก็เพราะว่าอินทรีย์ทั้งหลายหูตา ลิ้น กาย พูดสลุยสลายเพิ่นก็บ่พูด เป็นอย่างนั้นบาดนี้นะ ใครเห็นแล้วก็จะ มีอานิสงส์ตามสงบตามบัดนี้เฮาอยากให้ให้ เรื่องหยังก็อย่าละบาดนี้ เฮาเคยโกรธอยู่สิ คันเฮาเลียวเห็นแนมเบิ่งโอ้เพิ่นนี่ บ่สนใจหยังเลยเด้ เพิ่นปล่อยเพิ่นวางแต่ว่านี่บัดเฮาเล่าเพราะว่า เฮาคืออยากหายในเรื่องที่บ่อยากหายแท้จังซี่ เห็นบ่ลางคนก็เว้าเสียงดังซั่น พอเห็นเพิ่นก็ลดระดับเสียงลงมาซั่นแล้วก็ผ่อนลงมาก็งับเสีย วาจา ได้โปรดกันซั่นเด้ เพิ่นก็อาศัยอินทรีย์อันนี้แหล้ว เป็นผู้ระงับซะก่อน เป็นผู้ปล่อยซะก่อนเป็นผู้วางซะก่อน ห้างเทื่อเพิ่นก็บ่เทศเพิ่นก็บ่สอนนั่นน่ะถ้าเพิ่นก็สอนไปด้วยกิริยาจะสิให้เบิ่ง นี่นะ เมื่อตามมาวัดพี่ได้เพิ่นจึงได้พูดธรรมะให้ฟังแต่ตอนนั้นเพิ่นเป็นการแสดงธรรมะ เพิ่นปราศจาก ความบ่เร่งร้อนบ่เร่าร้อนจังซี่ล่ะบัดนี้ ซึ่งระงับแล้วอินทรีย์ของเพิ่นบ่ให้บาปเกิดขณะนั้นเองตรงเพิ่น หรือว่าถ้าเพิ่นบ่ระงับ บ่สงบบ่เรียบร้อยบัดนี้ คนก็จะดูหมิ่นดูแคลนเพิ่นบัดนี้ นะตนเองก็บ่รักษาเจ้านี้อาจจะให้บาปแก่ญาติโยมได้ว่ามันโปรดอย่างนั้นเป็นต้น เมื่อเพิ่นระงับแล้วเสียแล้วบัดนี้นะ คนก็ระงับตามบัดนี้บ่ดูหมิ่นดูแคลนบัดนี้เป็นต้น ก็บ่เกิดบาปแก่ท่าน หรือว่าเราเองก็บ่เกิดบาปมันมีอานิสงส์จังซี่ความเป็นจริงของมัน บ่แม่นเฮ็ดเอาแล้วบ่บ่เกิดประโยชน์เด้มันเกิดประโยชน์มากเลยทีเดียวระหว่างท่านระหว่าง เราทั้งหลาย เนี่ย จะเป็นแบบนั้นบัด การแสดงธรรมเนี่ยแสดงแล้ว บางเทื่อถามนิมนต์มาได้ใส่อันนั้นนี่เพิ่นก็ตอบอยู่เท่านั้นแล้วเพิ่นก็อย่าสักประโยคพอรู้เรื่องเท่านั้น กลายเป็นเพิ่นก็บ่เว้าเด้คันถือจริงๆมันจะเป็นแบบนั้น ยามเรื่องนี่ก็บ่คุ้นยามยามยามบิณฑบาตนี่คล้ายๆกับบ่คุ้นเคยเพิ่นจะแสดงแบบนึง ถ้าคนบ่เข้าใจถามเป็นหยังก็บ่ปากน้อทายง่ายได้ว่าเออบางเทื่อเพิ่นก็ระงับไว้บางเทื่อเพิ่นก็เว้าซั่นน่ะ ขณะนั้น เพิ่นให้เคารพญาติโยมนั่นแหละ เคารพโตเพิ่นนำจังซี่ เฮาก็เห็นเห็นว่าแสดงความเรียบร้อยดีบาดนี้ เฮาได้ใส่บาตรได้ให้ทานแล้วเฮาก็ มีความดีใจอิ่มใจบาดทีนี้จะเป็นแบบนั้นตามเป็นต้น โพดตอนใดล่ะบาดนี้โพดตอนนั้นแล้วความเป็นจริงมาเฮาได้เฮ็ดบาปเฮ็ด กรรมยังไว้ก็อย่าใจบ่ดีก็ตามเวลานั้น แม้แต่ความโลภ ขณะนั้นบัดนี้เฮาตั้งใจแล้วบัดนี้โอ้ตั้งใจใส่บาตรก่อนพอ ตั้งใจดีๆก่อนเห็นบ่อุ้ยเฒ่าตั้งใจดีๆอธิษฐานบัดนี้ บุญมันเกิดตอนนั้นนะ คันเฮาบ่มีพระไปบิณฑบาตเฮาก็สิบ่ได้ตั้งใจดีแบบนั้นบัดนี้ คันพระบ่บิณฑบาตเฮาสิบ่ได้ใส่บาตรจักเทื่อบางคนเพราะจะตามมาวัดก็กระไรเสียบาดทีนี้ โน่นนี่นั่นแล้ว นะบ่เคยเข้าวัดแด่เขาเขาก็รู้สึกเผินอายบ่กล้ามาบัด หรือมาแล้วก็จะทำสันใดน้อบัดนี้อีกก็เลย ก็เลยบ่บ่มีโอกาสนะบ่มีโอกาสเกิดบุญจังซี่นะ บังเอิญเพิ่นบิณฑบาตไป ร้อยวันพันมื้อเฮาก็มาใส่เทื่อนึงจังซั่น แล้วก็มาตั้งจิตเทื่อนึงจังซั่นบัดนี้ แค่นี้ก็โอ้ของประเสริฐแล้วนั่นน่ะดีแต่ว่าเนี่ยเพิ่นมาเฮายังได้บุญนำเพิ่นเด้นี่ก็แสดงว่าเพิ่นนี่โพดเฮาซั่นนี่ความเป็นจริงของมันนั่นนะ ผู้ลางคนเพราะว่าโอ้ยบ่แม่นโพดดอกว่าซั่นมาให้โยมโพดพระว่าซั่น คนว่าซั่นเด้บ่เห็นว่าโพดตอนใดว่าซั่น สามโตหกโตก็บ่เห็นจ่ายให้จักเทื่อว่าซั่น เนาะอีเฒ่า โอ้ยก็เพิ่นฮู้จักเพิ่นก็ซื้อเอา พอแห้งแล้วตัว ขยากนำเพิ่นบ่ฮู้จักนี่ล่ะ นะคันพูดไปบ่ถูกแล้วก็ผิดวินัยอีกบาดทีนี้นะคันถูกแล้วผู้จ่ายเงินให้อาจารย์ได้บอกเพราะว่าอย่างน้อยมันนำมาตอกหัวอาตมาอีก เห็นไหม นี่มันกามันคนละเรื่องบ่แม่นโพดแบบนั้นเด้ความเป็นจริงนั่นนะ นี่เขาสิได้อุปนิสัยต่อไปเลยคันเฮาได้ใส่บาตรเฮาได้ทานจังซั่นบาด นิสัยของเฮาก็เป็นผู้สงบระงับ มันสิติดจิตเข้าไปได้ขณะชั่วคราวจังซั่นก็อย่า ทานอันนั้นมันก็สิติดเข้าไปละบาด เฮาเฮาเกิดมาเฮาก็สิบ่ยากจนบาด มีคนนึ่งข้าวใส่บาตรไว้เฮากินบาดนี้ มีคนรับใช้เฮาคือจังเฮาใส่บาตรจังซั่นเด้อบาดเห็นบ่มันเกิดจังซั่นได้บาด บ่ต้องมีไผมา บ่ต้องให้เฮานี่มาทำด้วยตัวเจ้าของบาดนี้อานิสงส์บาดนี้ได้นิสัยทานไว้เรียบร้อย อานิสงส์ก็คือว่ามีคนที่จะตอบสนองเฮามาเนี่ยเกิดในตระกูลที่ดีมั่งคั่ง สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์นั่นนะบาดนี้ปากเว้ามือซี นี่ เธอจงไปทำอย่างนี้นะคนใสเจ้าข้าเห็นไหมล่ะ เหมือนดังว่าเฮานี่ อ่าใส่บาตรแล้วค่ะนี่ นั่นแหละนิมนต์นิมนต์ใส่ทานเจ้าข้าพระว่าพวกเจ้าเริ่ม เริ่มเริ่มเป็นคนต่ำๆแบบนั้นเด้ความเป็นจริงด้วยความเคารพจังซั่นนะบัด เจ้าก็ใส่ให้อธิษฐานไว้เรียบร้อยละบัด ต่อไปต่อมากันนี่แล้วข่าวนี้ พวกที่จะรับใช้พวกที่จะ อุปการะพวกเจ้าก็จะเกิดไว้ท่าบัดนี้ บ่ชาติใดก็ชาตินึงนี่แหละต่อไป หรือบอกอ่ะ มันไกลเกินไปบัดนี้นะโอ้ยพ่อเพิ่นเฮ็ดดีแม่เพิ่นเฮ็ดดีเนาะบัดนี้จะแม่นเฮ็ดดีคักก็ด้อเนาะบัดนี้นะ อืมเฮาเลื่อมใสบัดนี้ เฮาสินึ่งข้าวให้คุมื้อให้เราใส่บาตร เมื่อใส่บาตรแล้วเฮาสิแต่งจังหันให้จังซั่นบัดนี้ เมื่อกลับมาจากหันบัดนี้นะเฮาก็จะเทศให้เพิ่นกินเทศให้เพิ่นใส่แล้วบัดทีนี้เพราะเป็นหยังมันเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นพูดดีเพิ่นบ่ดุบ่ดันคือเก่าซั่นเด้บัดนี้แน่ อานิสงส์มันได้ในสมัยปัจจุบันนี่ก็มีได้บาดนี่ได้ลูกดีทรัพย์พันทันใด ได้แบบใดน้อว่าซั่นมันบ่มีเหตุผลบางครั้งบ่มีเหตุผล ลูกที่บ่ดีก็กลับมาดีแบบเออมันมันแปลกอีหลีบาดเนี่ยเขาจะเห็นได้ได้บาด นะกลับทำดีกับพ่อกับแม่คราวนี้ผู้นั้นผู้นี้เป็นต้นได้บาด ข้างเที่ยมันกับวิญญาณตัวนั้นมันกับบันดาลขึ้นมาบาดนี้เข้าไปสู่ใจผู้นั้นบาดนี้เห็นภาพลักษณ์ตัวนี้ ก็มีความรู้คุณกตัญญูรู้คุณแก่ท่านก็เป็นไปได้ได้ บุญนี่มันเป็นมันเป็นตัวบ่มีน่ะนะ แต่ว่าหากมันแสดงก็ออกชัดได้ภาพลักษณ์ต่างๆนานามาระหว่างเฮาระหว่าง คนอื่นบาดนี้นะ จากร้ายมากลับกลายเป็นดีก็ได้ เห็นไหม เฮาไม่ได้คาดคิดเด้ เปลี่ยนแปลงไม่ในทางที่ดีบาดนี้นะ เออนี่มีคนเลี้ยงมีคนดูเฮาบาดนี้แทนที่ว่าจะ บุญคือเป็นอานิสงส์บุญคือภาคหน้าต่อไปโน่นสิ้นชีวิตไปโน่นแหละจะไปพบพอเอา นะมีบาทจาริกาบาดนี้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็มีคนรับใช้อย่างนั้นนะบางเทื่อนี่ อันนั้นอนาคตข้างหน้าในตำราเพิ่นว่าไว้ซั่นนะ นะเพิ่นพูดธรรมแสดงธรรมบัดนี้มันเลยเห็นได้ยากคนก็บ่เชื่ออย่างซั่น นั่นแหละ พูดธรรมตอนนั้นน่ะตามตำราว่าไว้มาเกิดในเมืองมนุษย์ ก็จะเป็นคนที่จบที่สวยอย่างสันบาดนี้นะมีทรัพย์หลายอย่างสันนะ นะปากเว้ามือซี แต่ว่าบางครั้งบ่แม่นได้บาดนี้ ดังเทื่อนี้ทำเนี่ยบ่ต้องได้กล่าวแต่มันแสดงก็มีมันแสดงให้เฮาเบิ่งบาดนี้นี่ โอ้จากภรรยาสามีบ่ดีนำกันก็ดีขึ้นมาสินะกลับมาพูดดีต่อกันกลับมา เจรจาดีกลับมาเลี้ยงดูปูจี้กันที่ดีบาดนี้ลูกหลานก็ได้เป็นต้น นะบางเทื่อเทวดานี่มันก็มีเหตุแบบนั้นคือกันเด้สามารถเปลี่ยนจิตใจคนไปได้คือกัน คันเฮาบ่ใส่ปรมัตถ์เกินไป นั่นเนี่ยก็จะเป็นไปได้เหมือนกัน นี่แหละ เพราะฉะนั้นจะว่า คันเฮาได้ใส่ทุกวันทุกวันเนี่ยสิสิเป็นแบบใดบาดนี้แสดงว่าเฮาก็โพด ได้เพิ่นถือโพดอยู่ตลอดวันเวลาบาดนี้มือใหม่ที่ใจบ่ดีเฮาก็ได้สงบระงับแล้วเวลานั้นใส่บาตรเวลานั้นจังซี่ วันดีคืนดีหรือวันใดก็อย่าบางคนบ่ระลึกถึงบิดามารดาจักครั้งเลย เพราะเป็นหยังเนาะบ่มีโอกาสใส่บาตร จังซี่ ก็เลยบ่มีโอกาสระลึกบ่มีการสังรวมกายวาจาบ่มีการสังรวมจิต อ่านั่นแหละถ้ามาใส่บาตรแล้วบัดนี้คือเห็นหน้าท่าน ความดีของท่าน ท่านเลี้ยงเรามาท่านให้เรามาทุกอย่างทั้งกายทั้งวิญญาณคนเดียว นะ เมื่อจะใส่บาตรอย่างสั้นแล้วคราวนี้ก็โอ้เอาละให้ถึงเด้อบาตรที่นี่จะตกที่ใดก็ตามต่ำที่ใดซ้ำใดก็อย่าให้ลุดให้พ้อย นั่นให้ไปสวรรค์มนุษย์ เขาปรารถนาอย่างสั้นเด้ หั่น อานิสงส์มันก็จะเกิดจากเฮาใส่บาตรมีการสำนึกอยู่สั้นละบาตรนี่ครั้งเดียวก็ยังดีเด้ความเป็นจริง นะเกิดบ่ได้ใส่บาตรเกิดบ่ได้ให้ทานจักครั้งเลยก็สิเป็นแบบใดละบาตรเฮาก็ได้จิตเฮาใจเฮามันนี่จักไประลึกถึงหยัง จักไปอาศัยหยังบาดนี้ ความดีเฮาก็บ่เกิดความดีจิตเกิดนำพ่อนำแม่การสำนึกก็บ่มีซั่นเนี่ยมันก็ตกไก่บาด เนี่ย ข้อดีของเฮาก็บ่มีความดีของเฮาก็บ่มีบัดนี้ความคิดที่ดีของจิตก็บ่มีอีก เฮาก็ได้ตกต่ำแล้วบัดนี้ ตกต่ำในเมืองมนุษย์ คือเป็นทุกข์ทางใจนั่นแล้วใจบ่มีปิติ ใจบ่มีอาหารของจิต เฮาก็ทุกข์ เนี่ยถ้าได้กระทำขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็เอาละข่าวนี้นะ ร้อยวันพันมื้อเธอเดียวนี่ก็อย่าได้ถ้ามันเป็นเชื้อในใจดีขึ้นมาสักครั้งนึงนะ มันก็จะดีไปหลายอย่างคือกันบัดนี้ใจดีแล้วการงานก็ดีขึ้นคนทำการทำงานบ่รู้สึกว่าเฉื่อยชาหรือว่าทิ้งการทิ้งงานไป ที่บ่เสร็จบ่สิ้นอย่างนั้นเป็นต้น ใจดีแล้วมันก็เป็นมงคลบัดนี้ทำการทำงานกับ อ่าบ่ห่วงบ่ใยอีหยังบัดนี้กินแซ่บนอนหลับมันก็เป็นมงคลขึ้นในตัวอย่างนั้นเป็นต้น มันก็ให้เกิดผลบุญนี้ไปได้หลายอย่างคือกันเด้ การทำดีจากการใส่บาตรอันเดียวนี่แหละ นั่น คันเฮาได้ใส่คู่มือคืออุ้ยเท่าไม่อุ้ยเท่าอย่างซี่ละบัดนี้ญาติโยมเฮาคนหนุ่มก็มีคือกันบ้านเฮา ก็แสดงว่าเฮาได้ความดีอยู่ตลอดบัดนี้ นะใจจิตใจซุ่มชื่นอยู่ตลอด พร้อมที่จะก่อภพที่ดีชาติที่ดีเป็นต้น นะเฮาเกิดมาในชาตินี้เฮาจึงได้เป็นชาวไร่ชาวนา เฮายากจนในอาชีพ บางครั้งเฮาบ่ได้ฝากอาชีพที่ดีไว้กับพระศาสนาให้กินให้ทานไว้สิล่ะ เฮาก็อธิษฐานไว้เกิดชาติหน้าให้เฮาหลุดพ้นไปจาก การหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินยามเช้าอย่างสิล่ะเป็นต้นจังซี่ เฮายังเกิดอยู่ก็จะได้ข้อมูลตัวนั้นล่ะบาดนี้นะให้เฮาไปเกิดได้ประสบความสำเร็จได้นี่แหละ ญาติโยมเฮานั่นนะ ทีนี้พวกเขาได้มาไกลแล้วล่ะบาดนี้ไกล จากข้อตรงนั้นแล้วจนกระทั่งเขาได้ ใส่บาตรให้ทานแล้วบัดนี้เฮายังบ่ดีใจยังบ่เต็มใจเฮาจะได้นำมาให้ทานอยู่วัดอีกบาดนี้ นะเพื่อสดับตับฟังไปเรื่อยบาดนี้ข้อดีของจิตของใจของกายของวาจาบ่มีบ่มีโทษเลย ไปถูกสำระสิ่งที่บ่เข้าใจก็ถูกสำระเข้าใจ นะสิ่งที่เป็นทุกข์ก็รู้สึกเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางในตัวเห็นบ่ สิ่งที่เข้าใจได้คืออนาคตโอ้ยโยมเป็นเช่นนี้แหละคราวนี้วาดฝันยังก็บ่ได้หลายดอกเป็นแค่ความคิด พระพุทธองค์เพิ่นพูดว่าเป็นแค่สังขาร วิญญาณนั้นวิญญาณนั้นน่ะยังนำไปบ่ถึงเพิ่นว่าเอาปล่อยเอาวางไว้ซั่นละ ไผจะเลี้ยงจะดูก็เฮาก็ปล่อยวางสาธุไผบ่เลี้ยงบ่ดูว่าซั่นเนี่ยลำแข้งลำขาเฮานี่ล่ะ จะดูแลด้วยตัวเจ้าของอีกเห็นบ่ล่ะเฮาก็วางไว้หั่น อนาคตมันก็บ่มากวนวิญญาณตัวนั้นบ่มากวน อนาคตสังขารนั่นก็บ่มาวนให้เฮานี่ ได้ฟุ้งซ่านรำคาญไปจนบ่มีสมาธิจนบ่มีความสงบที่จะอยู่นิ่งอยู่เฉยไปได้ เห็นบ่ ข้อดีนะที่เฮาได้มาจังซี่ล่ะ ดีต่อมาก็จังคือจังซี่บาด เฮาปรารถนาดีแม่นพระเองเพิ่นก็ เพิ่นสู้เพิ่นซน เพื่อตัวเพิ่นเพื่อความดีตัวนี้คือกันได้เพิ่นจึงได้เฮ็ดป่านนี้ เฮาก็ข้อดีของเฮาอีกเนาะ เฮาก็ซอยตีนซอยมือซอยแหงเพิ่นมาจนมันเป็นป่านนี้อีก เห็นบ่ละบาด คันเฮายังเกิดอยู่นี่เฮาเข้าใจไว้โลดถ้าเป็นไปตามตำรานี่ เฮาสิบ่เป็นเศรษฐีไหมสมัยต่อไป พ่อแม่เฮา นะฐานะตัวนี้มันก็จะเสียไปละบาดเสียไปวิญญาณดังกล่าวตัวนี้ก็นำไปสู่ วิญญาณที่เป็นสุขกันแล้วล่ะครับบริบูรณ์สมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สิน บ้านเฮือนก็บ่ต้องไปเฮ็ดต่อไปถ้าเป็นเป็นตำรานะ จะมีเขาโรงแรมให้เขาเช่าเท่าใดพุ่นแล้ว บ่มีแต่ว่าหลังเดียวเด้ นี่นะ ลูก ลูกของเขาก็จะได้วิญญาณที่ดีมาเกิดในทางที่ดีบาดเทวดาเขาก็มองเบิ่งอยู่ก็สิได้ลูกดีได้ภรรยาสามีที่ดีอีก เฮาเป็นผู้มีศีลจังซี่เนี่ย หนึ่งเทื่อก็บ่ตรงห้าข้อก็บ่เป็นหยัง เราอย่าไปน้อยใจเอาข้อที่มันยังเฮาเฮ็ดได้นั่นก็เอาละ นะ บางครั้งเฮาเฮ็ดบ่ได้ข้อนี้บางมื้อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดคู่มื้อได้ล่ะฆ่าสัตว์จังซี่เด็กเฮาก็สมบูรณ์เราเฮาก็บ่ได้ดื่ม ตัวเฮาก็บ่ตัวอยู่แล้วล่ะพ่อแม่เฮารุ่นนี้เฮาบ่ตัว นี่ กามเรื่องว่าสันดอกโอ้ มันมันประมาณได้แล้วล่ะ เหงื่อแห้งมันจนเบิดแล้วล่ะเห็นบ่ อาตมาก็บ่ห่วงปานใดในเรื่องอย่างซี้หั่น เฮาก็ได้เฮาก็ได้ศีลนะได้ศีลบางมื้อล่ะเฮาก็บางมื้อเอา คันเพิ่นเฮ็ดได้คุมื้อคือจังพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่ล่ะเฮาจะได้มีศรัทธาว่าโอ้ยเพิ่นดีกว่าเฮาหลายจังซี่ อ่านั่นล่ะเฮาก็อนุโมทนาตัวนั้นเอาส่วนเฮาเฮาก็เฮ็ด ความดีตัวนี้ไปเรื่อยๆล่ะบาดนี้ทาน พ่อแม่เฮาก็ได้แล้วล่ะบาดนี้คงจะบ่ยากจนตามอาตมาได้พิจารณาเบิ่ง ศีลเขานี่นะต่อไปก็ได้พอประมาณนะพอลงคนก็ได้จนได้หลายอีหลีบาทนี่เป็นต้น นะเกิดชาติหน้าเฮาก็จะอายุยืน ยืนสำไดยืมจนพี่แล้วนี่เห็นบ่ความสุข ถ้ามันยืนแล้วมันเป็นแบบไหนบัดนี้สมัยเจริญเฮาก็ยังอยู่เฮาก็ยังเห็นเกี่ยวเข้าเมื่อเดียวแล้วเห็นบ่ล่ะคันเฮาบ่ยั่งยืนเฮาบ่เห็นความเจริญแบบนี้เฮาบ่เห็นความสบายแบบนี้ กบุญมันส่งเนาะอืมนะอานิสงส์มันหนุนนี่จังซี่เป็นต้น เฮาก็เห็นความเจริญแม้นทุกข์ยากลำบากทรัพย์แต่ว่าบ่ทุกข์ยากลำบากกาย นั่นแหละเขาก็เขาเกี่ยวให้บ่เดียวเท่านั้นเขาเอาขึ้นฮอดเล้าให้พุ่นแล้วมันธรรมดาต่อไป เนี่ย นี่แหละ อายุเขายืนบาดนี้พยาธิบ่เกิด ทรัพย์ก็มีหลายบาดนี้เออพยาธิก็บ่เกิดพยาธิก็บ่บ่เบียดเบียนสัตว์อ่าบ่เบียดบ่เบียดเบียนทรัพย์ เห็นไหมล่ะบาดนี้มีเท่าใดก็มีเท่านั้นนะ เมื่อมีทรัพย์แล้วเขานี่นะเป็นผู้มีศีลเรียบร้อยเขานี่นะ ไฟก็บ่ไหม้ น้ำก็บ่ท่วม นะคนที่มีอำนาจบ่มายึดคนที่มีอำนาจบ่มาปล้นเฮาเป็นต้นเอาที่ไม่ใส่ก็ได้เบิดเห็นไหม มีทรัพย์ แล้วก็มีศีลเป็นทรัพย์ โภคทรัพย์มีหลายแบบนี้นะสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะ โภคสัมปทาเพิ่นว่านี่นี่มันก็ครบสูตรมันจึงเสียได้บาท เฮายังเกิดอยู่เฮาสิบ่ลำบาก นะ อ่าทรัพย์สินก็มีบาทที่นี้นะอ่าร่างกายของเฮาก็ยั่งยืนบาทที่นี้บ่เป็นพยาธิโลคาเขาจะมาตีมาต่อยเฮาเป็นอันว่าบ่มี ขึ้นศาล สูงศาลต่ำก็เป็นอันว่าบ่มีแล้วบัดนี้นี่แหละเฮาเกิดมาแล้วสุคติเบื้องหน้าตามตำรา นะอืมคำว่ามันไกลเกินเหตุเดี๋ยวนี้เฮาบ่มีเรื่องหยังเห็นบ่ล่ะบัดนี้เป็นสุขในสุคติของมนุษย์เด้อเดี๋ยวนี้เฮาเอานี่เลย นี่นะ คันเฮาเป็นหยังยากยากจนโอ้เฮายังเฮ็ดตัวนั้นบ่สมบูรณ์ซื่อๆนะการเจ็บไข้ได้ป่วยของเฮาเนี่ยเป็นธรรมดา มันบ่ได้หลากหลายไปจนอายุสั้นคันหลอนปานนั้น คันเฮาเห็นปัจจุบันนี่แหละบาดนี้นะ เฮาก็จะเห็นอนาคต คันเฮาเห็นเฮาเห็นปัจจุบันนี่แหละเฮาจึงว่าเป็นหยังบาดนี้ให้ทานพระไปโปรดคู่มือสิโอ้ยปานถือหวยพุ่นละความเป็นจริงเนี่ย นะ เป็นผู้มีศีลเสียบาดนี้เฮาเตรียมใส่ความเกิดของเฮาจังซี่นะ ศีล ทานศีลบัดนี้เป็นของดีแบบนี้ สมาธิโอ้เฮ็ดแนวใดบาดที่นี่เนาะบาดนี้มันสิบ่ละโมบโลภมากเฮาข่มสังขารไว้เห็นไหมคำว่าเฮาสิหลงอีกได้บาดนี้มีทรัพย์หลายๆเฮาสิหลงบาดนี้มีอายุยืนหลายๆเฮาสิหลงบาดนี้แหมแซ่ไปหาอบายมุขอบายภูมิแล้วบาดนี้มันสิเป็นแบบนั้น เฮาจึงทำให้มันใจดีทำสมาธิขึ้นมาไว้ได้บาดนี้ทำให้จิตใจของเฮาสงบจิตใจว่างเปล่า เฮาเกิดมาเฮาก็มั่งมีเฮาเกิดมาเฮาก็อายุยืนบ่เป็น อ่าบ่เป็นพยาธิโลคาเฮาก็ใจดีนำบัดนี้ใจส่วนนึงเฮาเตรียมให้มันเป็นพรหมไว้คันเฮามาเกิดพรหมในเมืองมนุษย์นี่ เห็นไหมสาระมันนี่ นะ คันเฮาเห็นได้ว่าบัดนี้เฮ็ดแนวใดบัดนี้เฮายังพิจารณากายบัดเออกายมันมั่งมีแล้วเนาะทรัพย์สีทรัพย์สินมันมั่งมีมากแล้วบัดนี้เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เฮาตายปะบัด คันเฮาตายปะได้สันบัดนี้โอ้นั่นน่ะคันสมาธิมีกับพ่อใครมันสิบ่ทุกข์แบบนึงบ่ห่วงหน้ามาหลังอีหยังเด้มันสงบนิ่งอยู่ซั่น เมื่อเวลาเฮาจะจบชีวิตไปบัดนี้ แต่ก็ยังสิมาเกิดอยู่บัดนี้เกิดมาเฮาก็เห็นว่านี่ละบ่เที่ยงบัด เห็นไหม คำมันถือแล้วมันจะไปตามสายปฏิบัติเลยได้บ่แม่นสายนั้นสายนี้สายพุทโธสายอันนั้นนี้ได้ไม่นะสายอันนี้มันจะขาดสายไปสู่พุ่นแล้วเนี่ยของพระนิพพานบัดนี้พิจารณากายเบิ่งเห็นกายบ่ กายแก่กายเฒ่าค่ะนี่ทรัพย์ได้สันมันบ่แก่บ่เฒ่ามันไม่ได้หันเทื่อมันอยู่สัน เพิ่นพอแก่พอเฒ่านี้ไปคันบ่แก่บ่เฒ่าบัดนี้คันศีลเฮารักษาบ่ดีละ เฮาบ่สิถือด้วงถือแมงอีหยังจ้อตับจ้อไตเฮาก็เป็นไปได้คือพยาธิจ้อกระดูกจังซั่นเป็นต้นเห็นไหมล่ะบัดนี้แหมมันเป็นสันได้บัดนี้ เฮาพิจารณาตัวนี้เห็นอยู่เนืองๆคำว่าอสุภะหรืออสุภะอสุภะเป็นกรรมฐาน เพื่อจะให้แสดงให้จิตเฮาเห็นนำบัดนี้เมื่อเฮามั่งเฮามีได้แล้วบัดนี้จิตของเฮาอย่างสิ เบื่อจิตของเฮาอย่างสิน่ายบัดนี้น่ายหยังบัดนี้ น่ายของบ่เที่ยงบัดนี้บ่ได้อยู่โลกอันนี้เลยนี่ล่ะเปลี่ยนแปลงแล้วก็จบสิ้นไป อ่านี่นะคันเห็นตัวนี้ได้เฮาจึงสิจบชีวิตอันเนื่องจากการเกิดนี่ล่ะ ประการที่มันเกิดมามันก็จะเป็นเป็นเป็นซะนี่แหละความเป็นจริงของมัน นะแล้วเฮาก็ แล้วเฮาก็บ่บ่มีการที่จะมาสร้างทานต่อไปสร้างศีลต่อไปบาดห้างเทื่อมันวุ่นวายมันยากจังซี่ห้างเทื่อมานั่งสมาธิมกมุ่นเกินไป ห้างเทื่อก็มาพิจารณาอย่างบ่เห็นหยังบาดนี้ถ้าตัวปัญญามันเกิดโอ้ มันสิได้ไปแบบให้จบๆแล้วบ่กลับมาต่อไปอีกให้อยู่อย่างนั้นตลอดไป เพิ่นว่าอมตะคือนิพพานเป็นต้น เห็นไหม นี่คือข้อบอก แต่ถ้าบ่อยากไปก็บ่เป็นหยังข้าพระเจ้าจะมามาในเมืองมนุษย์เท่านั้นแล้วก็มีเป็นเป็นผู้ร่ำรวยเป็นผู้มั่งคั่งข้าพเจ้ามาในเมืองมนุษย์สิบ่ตายสักพันทันใดเท่านั้น แม้จะแก่จะเข้าเท่าเป็นเรื่องธรรมดาเขายังบ่เบื่อหน่ายสิแอบนั่นน่ะเป็นผู้จบผู้ดีนำเขานั่นน่ะไปใส่มีศักดิ์มีสีทั้งหมดศีลมันจะรองรับบ่เด้ แล้วก็เป็นคนใจดีอยู่ตลอดบ่ต้องกินเหล้าเมาไม้ให้ได้ย้อมได้บาดนี้มันสงบเสงี่ยมอยู่ซั่นเห็นบ่ล่ะบาดนี่มันพอเพิ่นว่า ทานศีลภาวนา เป็นของที่คนที่ฟักใฝ่คนที่รู้เรื่องเท่านั้น ถ้าคนบ่รู้เรื่องคนบ่บ่ฟักใฝ่ เฮาก็บ่ต้องไปว่าล่ะเฮาก็ต้องบ่ต้องไปกล่าวเฮาเฉพาะแยกของเฮามาสิล่ะในส่วนของวัดวาพระศาสนาสิล่ะเป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดอยู่กับบ่ไปพระนิพพานบ่ผิดเด้อาตมาก็บ่ได้บังคับพระพุทธองค์ก็บ่ได้บังคับ นะแต่ว่าถ้ามันพร้อมมันเพียงแล้วมันมันจะไปด้วยตัวของมันเองมันจะรู้สึกมันเบื่อมันหน่ายอะไรเอาสิ่งที่มีนี่แหละมาพิจารณาเอาสิ่งที่มีนี่แหละมาเห็นบัด แล้วก็จะมีคำตอบแล้วเราก็เดินทางข้ามไปนี่นะ ถ้าบ่เดินทางข้ามไป เฮาก็บ่ได้บุญเกิดชาติใดเฮาสิบ่ไปอบายภูมิสี่เฮาบ่ไปดอกมองนั้นมันต่ำเกินไปสำหรับดวงจิตของเฮาดวงใจของเฮา นะมันตกนรกมกไหม้นี่มันจะมีความสุขบ่ล่ะเฮาสิไปหยังนี่ ไปเป็นสัตว์เฮาเห็นบ่ล่ะนั่นน่ะถูกทารุณกรรมต่างๆจักผูกหลังผูกหน้าจักตีจักฟาดจักสำแหละ ยังมีชีวิตอยู่จังซั่น เห็นไหมนะ เป็นจิรฉานคราวนี้อย่าไปหาความสงสารซึ่งกันและกันเฮามองแบบนั้นมันเลวร้ายที่สุด ขนาดอยู่ในเมืองมนุษย์ คนบ่สงสารกันคนบ่อีดูคนนี่เฮาสิทุกข์ส่ำใดในครอบครัวเฮาหรือว่าคนทั้งหลายที่ใจเหี้ยมโหดจังซั่น ถูกปกครองจังซั่นถูกอยู่ในควบคุมจังซั่นสิเป็นแบบใดบัดนี่แหละ ให้เฮาเข้าใจแบบนั้นเด้มันความความเป็นจริงของมัน อาตมาจึงพยายามแจ้งให้พวกเฮาทั้งหลายว่ามันบ่แม่นของไร้สาระนะญาติโยมญาติธรรมทั้งไกลทั้งไกลของที่มีสาระ น่ารับผิดชอบเหลือเกินในชีวิตจิตใจเฮาน่าเรียนรู้น่าศึกษาเสียเหลือเกิน ทำไม่ได้ไม่ใช่ความผิดปล่อยวางไม่ได้ไม่ใช่ความผิดเข้าวัดไม่ได้ไม่ใช่ความผิดความเป็นจริงของมัน แต่ว่าให้มันเห็นผิดกับเจ้าของเห็นถูกกับเจ้าของให้มันได้เท่านั้นเนี่ยความเป็นจริง นี่แหละสันทัดกรณีอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไปมันก็บ่เกี่ยวกันเท่านั้นนี่นะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปว่าสถาบัน ชาติก็ดีศาสนาก็ดีกษัตริย์ผู้พ้นประเสริฐก็ดีเท่านั้นเป็นของที่เกื้อกูลให้พวกเขานี่เคารพ แล้วเราก็จะได้มี อ่าความสุขความเจริญงอกงามในชีวิตของเรานั่นแหละบ่มีอย่างอื่นได้นั่นแหละเพราะนั้นก็พากันเทิดทูนพากันรักษาได้ก็อุปการะไว้อย่างนี้แหละ